HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
อ๋อ
กลัวน้องจะเบี้ยวเหรอฮะ
ไม่ได้กลัวครับ
ท่านพี่ท่านพี่กลัวน้องจะเบี้ยวขนาดนั้นเลยนะครับ
เมื่อกี้ว่าจะถามบอสให้แล้วว่าเอ๊ะตกลงอนุมัติหรือเปล่า
ว่า
เพราะว่าน้องบอกว่าไม่ได้ทำงานหลายวัน อยากจะขอต่อเวลาไปถึงห้านาทีที่ห้าสิบวันเนี้ย
โอ้โห
เออ ก็บอสรีบไงเมื่อสักครู่นี้ก็เลยไม่ได้ถาม
โอ้
แต่ว่าเบื้องต้นคุณผู้ฟัง
บอสนี่ไปในฐานะพิธีกรหรือว่าไปในฐานะผู้ป่วย
ทุกฐานะที่มีว่าง <laughs> คือจะบอกคุณผู้ฟังว่าเมื่อสักครู่เนี่ยตอนที่ระหว่างพักต้นชั่วโมงครับออกไปด้านนอก
ครับ ครับ
เห็นน้องเขาออกไปแบบว่าหวานหวานเสน่ห์ไปยั่วๆให้คนนั้นคนนี้ทักทายแล้วก็ไปใช้คำพูด
ครับ ครับ
กับเขาอะนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าวันนี้ Hey Traffic ยืดเวลาออกไปถึงนาทีที่ห้าสิบครับเพราะน้องเขาบอกว่า
ครับ ครับ อยากให้คนไทยสามัคคีกันแบบนี้นะครับ ทุกๆท่านที่ฟังอยู่นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเป็นองค์กรที่ดีมากครับทุกคนในองค์กรสามัคคีกันหมดเลยครับ
<laughs> เออ หลายท่าน หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะ เพราะว่าเขาบอกว่าโอ้ยพี่ผมไม่ได้ทำงานหลายวันคิดถึงคนฟังมากวันนี้อยากทำงานมากๆเนี่ยฮะ
ครับ พูดตอนไหน พูดตอนไหน เอาซะน้องดูดีเลยสวัสดีนะครับสวัสดีหลายๆท่านครับผมกลับมาแล้วนะฮะหายไปสองวันจันทร์กับพุธนะครับพอดีมีอัดรายการมีถ่ายรายการพอดีต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับ
เออ ครับ อืม จริงๆคนเขาไปทำงานเขาจะกลับมาหน้าดำคล้ำเครียดแล้วทำไมดูผ่องดูหล่อขนาดนี้
เราอย่าไปซีเรียสเรื่องการเรื่องงานผมบอกกับตัวเองบอกกับเพื่อนร่วมงานบอกกับน้องๆพี่ๆเสมอทีมงานหลังไมค์บอกว่าเวลาเราทำงานเราอย่าไปจริงจังเราอย่าไปซีเรียสกับงานเราปล่อยให้เพื่อนร่วมงานเครียดกับเรานะฮะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเครียดกับงานเราทำงานสบายๆอืม
อ๋อ ว่า อืมอืม อ๋อ อ่า คือจะบอกคุณผู้ฟังด้วยแล้วก็เสมาด้วยว่าเวลาทำงานเนี่ยมันมีคนหนึ่งเขาบอกว่า
ใช่ อืม ว่า
ตัวสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาไม่เคยพูดคำว่าท้อนะครับ
ใช่ฮะ
เขาถึงสำเร็จได้ทุกวันนี้
เพราะเขาพูดภาษาไทยไม่ได้นะฮะ
ไม่เล่นต่อละ <laughs> ไปเรื่องอื่นเลยไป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 
อ่ะสวัสดีทักทายหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณกระปุกแดงนะครับพี่พักไกอินนะฮะคุณสุรินทร์ด้วยคุณชาด้วยคุณชาผมขอผมขออนุญาตไม่อ่านข้อความคุณชานะแต่ผมขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณคุณชามากๆเลยผมเห็นข้อความแล้วแต่ผมขออนุญาตไม่อ่านนะครับข้อความใดที่เพิ่มงานให้เราเราก็จะไม่อ่านนะฮะขอบคุณมากนะครับคุณชา
ทำไมอ่ะ เขาเขาพิมพ์มาตรงไหนอ่ะ
ใน YouTube ไง
เหรอ
สวัสดีคุณอาร์มด้วยนะครับ
อ๋อคุณชาใช่ไหม
เอออย่าอ่านนะอย่าอ่าน
ที่เขาบอกว่าเฮ้ traffic มากครับดีเจทุกอ่ะทุกอยากให้จัดถึงจันทร์ถึงศุกร์อ๋อเหรอ
ไม่อ่านไม่อ่านเออไม่อ่านไม่อ่านเขาหางานให้เราเพิ่มขึ้นจันทร์ถึงศุกร์เลยทีนี้เราไม่อ่านนะฮะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะฮะสวัสดีคุณอาร์มแล้วก็คุณนาวีด้วยนะฮะหลายๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาทักทายกันในช่องทาง
เอาไม่อ่านไม่อ่านโอเคผ่านไปผ่านไป อ่าฮะ ครับ ครับ
YouTube Live ของทางจสร้อยของเรานะครับช่วง
คุณพักคีอินบอกว่าอ้าวช่วง Hey Traffic คิดว่าถูกยุบไปแล้วค่ะ
อ๋อผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะพี่เมื่อกี้ <laughs> ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าด้านนอกเขาอย่างที่คุณรันบุญเขาบอกแหละมติเขาเป็นเอกฉันท์มากนะฮะ
เออ ครับ วันนี้ต่อเวลาถึงห้าสิบครับ
อยากเห็นคนไทยสามัคคีกันนะฮะทุกคนสู้ๆนะครับผม <laughs> มาดูสภาพการจราจรกันนะครับ โอ้
ทำไมอ่ะเอออยากจัดรายการต้องเสียงสดใสสิจะทำเออ
ย สดใสที่ผมสดใสอยู่แล้วผม alert อยู่แล้วนะฮะอืมอ่ะ
โอเค ไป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 
มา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 ดูสภาพการจราจรกันนะครับในช่วงเวลานี้ครับเส้นทางของสุขุมวิทนะครับทางเข้าทางออกเนี่ยเริ่มมีปริมาณรถสะสมเพิ่มมากขึ้นนะครับชะลอตัวได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟมุ่งหน้ามาทองหล่อเอกมัยแยกพระโขนงก็ยังได้ตามรอบไฟฝั่งกลับกันขาเข้าก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะไปสะสมบริเวณช่วงก่อนถึงแยกอโศกสุขุมวิทด้านของรัชดาภิเษกที่จะมุ่งหน้ามาอโศกสุขุมวิทตอนนี้เคลื่อนตัวได้ช้าเริ่มมีท้ายแถวสะสมส่วนทางฝั่งของอโศกมนตรีฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปแยกอโศกเพชรบุรีไปทางฝั่งแยกพระรามเก้าเนี่ยหนาแน่นแล้วนะครับเคลื่อนตัวได้ช้าส่วนฝั่งกลับกันโดยรวมจะเคลื่อนตัวได้ดีกว่าด้านของแยกพระรามเก้าต่อเนื่องมาทางฝั่งดินแดงจุดนี้นะครับก่อนตัดแยกประชาสงเคราะห์ชะลอตัวครับหลังจากผ่านพ้นจุดดังกล่าวไปด้านหน้าเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นฝั่งกลับกันยังใช้กันได้ฮะไม่มีใครฟังผมรายงานจราจรเลยนะ
ครับ ทำไมอ่ะ
ดูสีผมผมอย่างเดียวเลย
<laughs>
พญาไทชะลอตัวนะครับตัดซอยรางน้ำมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกพญาไทต่อเนื่องมาทางด้านของแยกราชเทวีนะครับจุดนี้เริ่มเคลื่อนตัวได้ช้าเพลินจิตชิดลมพระรามหนึ่งหนาแน่นแล้วนะครับใครที่เปิด YouTube อยู่ในขณะนี้ก็จะเห็นภาพในหน้าจอเลยว่าแผนที่ตอนนี้
โอ
เริ่มขึ้นเป็นสีแดงแล้วก็สีแดงเข้มสลับกันเลยนะครับทางฝั่งของใต้ทางด่วนเพลินจิตชิดลมรวมไปถึงด้านของพระรามหนึ่งเพชรบุรีนะครับบริเวณแยกประตูน้ำแยกราชเทวีก็ชะลอตัวแล้วเช่นเดียวกันครับด้านบนสะพานพระปกเกล้าก็จะเห็นได้ว่ามีปริมาณรถสะสมเพิ่มมากขึ้นฝั่งขาออกหนาแน่นแล้วนะครับมีท้ายสะสมก่อนถึงกลางสะพานเล็กน้อยส่วนด้านของประชาธิปกฝั่งที่มาจากวงเวียนใหญ่ชะลอตัวก่อนถึงแยกบ้านแขกผ่านพ้นจุดนี้ไปดีขึ้นราชดำเนินกลางนะครับมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมุ่งหน้ามาทางด้านของคอกบัวต่อเนื่องมาเชิงทางขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าก็มีปริมาณรถสะสมเพิ่มมากขึ้นแล้วเช่นเดียวกันแต่ว่าบนสะพาน
้ อืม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 
ยังใช้ได้นะครับทั้งสองฝั่งยังไม่มีปัญหาการจราจรส่วนด้านของสะพานพระรามแปดมีปัญหาฝั่งขาเข้าแล้วนะครับตอนนี้มาทางฝั่งวิสุทธิกษัตริย์เนี่ยเริ่มเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็มีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นครับส่วนฝั่งกลับกันขาออกยังใช้การได้ครับผมคุณชายใจดีบอกว่าเห็นแต่ภาพเสาชิงช้าเสมาภาพไม่ขึ้นจอเอ้า
อ้าว
ไม่เห็นหน้าผมเหรอ เอาเอาจริงปะเนี่ย
<laughs>
เห็นแต่เสาชิงช้าเหรอไม่เห็นหน้าผมเหรอ
พูดจริงพูดเล่นพูดจริงพูดเล่นเออ
ไม่วันนี้ศุกร์สิบสามไงก็เลยมีแบบอะไรนิดนึง
อ๋อ ไม่ว่าไม่ได้นะ เพราะว่าล่าสุดเพจกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยรายงานว่าตรวจพบแผ่นดินไหว
อืม อืม
ขนาด สองจุดศูนย์ ที่ตำบลป่าก่อดำอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายความลึก
ครับ
สอง กิโลเมตรนะครับยังไม่มีรายงานแจ้งข้อมูลความรู้สึกว่ามีคนรู้สึกว่ามันสั่นไหวแต่ว่าเป็นการตรวจจับได้ผ่านเครื่องมือของกรมอุตุนิยมวิทยาและยังไม่มีผลกระทบครับ
อืม ครับ อืม ครับผมก็
เนี่ยแค่น้องขยันทำงานนี่แผ่นดินไหว สองจุดศูนย์ เลยเหรอเนี่ย
ไม่เราต้องเป็นกำลังใจให้กับทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานด้วยนะ
จริงๆเพราะว่าเขากำลังเจอปัญหาเรื่องน้ำท่วมกันอยู่
ใช่ ไหนจะอุทกภัยแล้วนี่มาแผ่นดินไหวต่อโอ้ยังไงเอากำลังใจช่วยด้วยนะครับผม
อืมอืมอืม หวังว่าจะไม่มี after shock แล้วจะไม่แรงไปกว่านี้
ทั้ง ทั้งผู้ที่ประสบภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะครับภาครัฐภาคเอกชนที่ลงไปช่วยเหลือเนี่ยยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้เยอะๆเลยนะครับผม
ครับ คุณวรยามาแล้ว วันนี้อาการดีดๆนะครับคุณเสมาหลังจากที่ทิ้งเขาไปสองวัน
เขางอนผมอยู่
<laughs> จริงเหรอ
จริงเขาเขางอนผมอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์วันพุธถ้าไม่ถ้าไม่ยกถ้าไม่ยกรายการนะเดี๋ยวเจอกันอืมเขางอนผมอยู่ผมกำลังหาวิธีง้อเขาอยู่
อ๋อ เออเออ ต้องเคลียร์กันใช่ไหม เออ เออ นี่เขาตั้งใจเลยนะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะไปมานั่งต่อเวรนี่เขายังบอกเลยว่าคุณหายไปสองวันนะแล้ววันนี้เขาตั้งใจรอฟังจริงๆนะ
อืม ผมไปทำงานผมไม่ได้ไปลันลาที่ไหนผมอยู่หลังไมค์ผมก็ต้องทำงานไหมคุณวรยาโปรดเข้าใจผมด้วยสวัสดีคุณพรณภาด้วยนะฮะบอกว่าวันนี้ใครหล่อกว่ากันคะอ๋อ
เออ ครับ
พี่ลานบุญหล่อกว่าผมให้พี่ลานบุญหล่อกว่า
อย่าเลย
ใช่เพราะผมกินขนมเขาเยอะฮะผมไม่อาจเนรคุณพี่ผมได้นะครับ คุณนาวีบอกว่าวันเกิดเหรอครับ
อือฮึ
อ๋อสุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับคุณนาวีเอาเพลงไหม
ครับ
Happy Birthday ซะหน่อยไหมนะขอบคุณคุณนาวีด้วยนะครับที่ทักทายกันเข้ามานะคุณอาร์มบอกว่าอ๋อทักทายกันเข้ามานะขอบคุณมากนะครับบอกว่า
เอาเลย ๆ
Hey Traffic จะครบรอบหนึ่งปีแล้วใช่เดี๋ยววันที่ครบรอบหนึ่งปีนะครับก็จะมีของรางวัลมีเกมสนุกๆนะครับมาแจกมีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันก็แล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าไม่ยกรายการออกไปนะครับก็คงได้เจอกันนะครับครบรอบหนึ่งปีนะครับรายการ
อืม
Hey Traffic รายการอะไรก็ไม่รู้อยู่มาได้ไงถึงหนึ่งปีก็ไม่รู้ตอนแรกนึกว่าจะทำแค่ สองสาม เดือน
แล้วเป็นรายการที่ขยันอัด อัปคลิปมากเลยนะครับ
เออใช่นะ
แล้วก็ดีดีเวลาที่อัปปุ๊บคุณผู้ฟังก็เข้าไปฟังไปกดไลฟ์กันเยอะมากขอบคุณมากจริงๆ
เหรอฮะนึกว่าจะกดยกเลิกติดตาม
อ่า ไม่ถามจริงวันนี้รองพื้นหรือเปล่าหรือว่าทำอะไรเพิ่มกับหน้าทำไมหน้ามันดูผ่องจังเลยอ่ะ
หืม ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไฟมั้งพี่
อ๋อเขาไปเปลี่ยนไฟให้ใหม่เหรอ
เปล่าไฟดวงเดิมพี่แต่หัวใจเปลี่ยนใหม่
อืม
อืมอ่ะมาดูสภาพการจราจรกันต่อนะฮะเมื่อสักครู่ก็ปล่อยให้เงียบไปนะครับ อะไรก็ผ่านๆไปนะฮะตอนนี้ทางด้านของราชวิถีชะลอตัวแล้วนะครับก่อนถึงแยกสังฮีมีปริมาณรถสะสมเพิ่มมากขึ้นส่วนด้านบนสะพานกรุงธนหรือว่าสะพานสังฮีเนี่ยฝั่งขาออกยังเคลื่อนตัวได้ฝั่งกลับกันขาเข้ามีสะสมเล็กน้อยนะครับบริเวณเชิงทางขึ้นผ่านพ้นจุดนี้เคลื่อนตัวได้ดีขึ้นครับด้านของจรัญสนิทวงศ์จะเห็นได้ว่ามีสะสมมาจากบางพลัดก่อนถึงตัดบรมนะครับจุดนี้เคลื่อนตัวได้ช้าฝั่งกลับกันเคลื่อนตัวได้ดีกว่าครับส่วนราชพฤกษ์หนาแน่นช่วงก่อนข้ามคลองมหาสวัสดิ์นะครับฝั่งขาออกท้ายจะอยู่ช่วงก่อนถึงเลียบทางรถไฟตลิ่งชันสักเล็กน้อยจุดนี้นะครับส่วนหัวแถวก็อยู่ข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปลงอุโมงค์บางขุนกองยังเคลื่อนตัวได้ดีตลอดเส้นทางส่วนฝั่งกลับกันยังไม่มีปัญหาการจราจรนะครับด้านของเชิงทางลงสะพานพระรามเจ็ดมุ่งหน้ามาวงสว่างเข้ารัชดาภิเษกจุดนี้หนาแน่นแล้วเคลื่อนตัวได้ช้านะครับแล้วก็มีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนฝั่งที่มาจากแยกต่างระดับรัชวิภามาจากแยกรัชโยธินรัชวิภาจุดเนี้ยที่จะมุ่งหน้ามาแยกประชานุกูลต้องผ่านพ้นบริเวณช่วงแยกประชานุกูลไปก่อนนะครับถึงจะเริ่มเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นทางฝั่งของงามวงวานช่วงนี้ก็มีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันครับมาจากตัดวิภาวดีรังสิตครับจุดนี้ที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของบริเวณช่วงแยกพงเพชรก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็มีท้ายสะสมส่วนด้านที่มาจากแยกแครายจะเห็นได้ว่าท้ายแถวเนี่ยสะสมล้นเข้าไปทางโซนของรัตนาธิเบศร์ก่อนถึงแยกแครายนะครับมุ่งหน้ามาทางด้านของงามวงวานใต้ทางด่วนเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ช้าหลังจากผ่านพ้นแยกพงเพชรเข้ามาเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นครับทางฝั่งติวานนท์ด้านที่มาจากตัดซอยเรวดีมีชะลอตัวเล็กน้อยนะครับส่วนฝั่งกลับกันมาจากสนามบินน้ำด้านนี้ท้ายแถวจะสั้นกว่าแต่ว่าติวานนท์เขาจะมีปัญหาช่วงแถวสามัคคีช่วงแถวตัดสนามบินน้ำนะครับจุดเนี้ยก็ยังชะลอตัวทั้งไปทั้งกลับนะครับผม
ครับ มีอุบัติเหตุคุณเสมาที่เทพรัตน์นะครับคุณอภิชาติอยู่ที่นั่นครับ
อืม ครับ สวัสดีครับคุณอภิชาติ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่จุดไหนของถนนเทพรัตน์ครับ
ครับผม เอ่อช่วงกมห้าสิบหกครับตรงเลยด่านทางลงชลบุรีของบูรพาวิถีมาแล้วครับ
อืม
สักนิดนึง
อ๋อ ครับเป็นรถอะไรชนกันนะครับ
ครับผม เป็นสิบแปดล้อชนท้ายสิบแปดล้อครับ
โอ้
โอ้มีคนเจ็บไหมครับเนี่ย
ไม่มีคนเจ็บครับแต่คือมันกีดขวางช่องเลนขวาสุดครับรถติดประมาณสองกิโลแล้ว
อ๋อ อืม โอ้ใช่ใช่มีท้ายแถว
ครับคือคือชนต่อกันในเลนเดียวเลยใช่ไหมครับ?
อืม
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
อ่า สภาพชนกันรุนแรงไหมครับ?
ครับ
ไม่ไม่รุนแรงครับแต่แต่คือเอ่อ ชนเหมือนเหมือนกับชนท้ายแปะๆกันเฉยๆครับ
อืมแต่ว่าส่งผลการจราจรสองกิโลใช่ไหมครับท้ายแถว
อ๋อ ครับผม
ใช่ครับใช่ครับท้ายแถวประมาณสองกิโลแล้วครับ
อืม แล้วมีของอะไรตกหล่นด้วยไหมครับเนี่ย
คุณ
ไม่มีครับไม่มีครับเป็นเป็นรถสิบแปดล้อพ่วงไอ้เป็นเป็นตู้ทึบๆนะฮะ
อืมอืม
อ๋อครับ
ครับครับแล้วฝั่งกลับกันเป็นยังไงบ้างครับชะลอดูไหมครับ
มีชะลอดูนิดหน่อยครับไม่ไม่ติดมาก
อืม แล้วคุณอภิชาติพ้นจุดนี้ไปแล้วหรือยังครับเนี่ย?
อืม
ผมผมเลยจุดนี้มาแล้วครับ
อ๋อแล้วพอเลยไปด้านหน้าเป็นไงครับโล่งไหม
อ๋อ
โล่งครับโล่ง
อืม
โล่งเลย
มีฝนหรือยังอะครับแถวนู้น
มืดมืดมาครับแต่ยังไม่มีฝนครับ
ยังไม่ตกใช่ไหมอืม
อ๋อ
ใช่ครับ
ได้ได้ได้ขอบคุณมากคุณอภิชาติยังไงเดี๋ยวเราตามต่อแล้วก็ประสานงานเจ้าหน้าที่ให้นะครับผม
ฮะก็ฝากเพื่อนสมาชิกก็ถ้ายังไง วิ่งเลนคู่ขนานดีกว่าฮะใช่
อ้อ
ครับ
จะจะคล่องตัวกว่า
อืมครับผม
ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับคุณอภิชาติครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณคุณอภิชาตินะครับก็จุดที่เมื่อสักครู่คุณอภิชาติรายงานไปนะครับเป็นทางฝั่งขาออกถนนเทพรัตน์นะครับตอนนี้ก็ชะลอตัวแล้วก็สะสมอย่างที่คุณอภิชาติรายงานเลยนะครับตามแผนที่ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอทุกท่านขนาดนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีท้ายแถวสะสมประมาณสักสองกิโลเมตรเศษๆแล้วส่วนฝั่งกลับกันจะใช้การได้ดีกว่านะครับฝั่งกลับกันยังไม่มีปัญหาการจราจรนะครับ คุณรพีสวัสดีด้วยนะครับบอกว่าวันนี้เสมาทำงานเอ้า
<chuckles>
เอาแล้วปกติผมไม่ทำงานเหรอพี่ระพีฮะสวัสดีคุณเบนนฤทธิ์ด้วยนะฮะบอกว่ารักเสมาที่สุด
อ้าว อือฮึ
รักพี่ลานบุญด้วย
ขอบคุณครับ
ไม่ได้นะคุณจะมีสองใจไม่ได้นะ
<chuckles>
รายการนี้ไม่ส่งเสริมให้คนเจ้าชู้นะไม่ได้นะคุณต้องรักเดียวใจเดียวนะอืมคุณจะอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนไม่ได้นะ
เออ อือฮึ อือ ครับ
พี่พักคิอินบอกว่าเวลาผ่านไปไวมากค่ะ HEY TRAFFIC จะสิบสองเดือนแล้วอ๋อใช่ครับจะครบหนึ่งปีแล้วนะฮะก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับเปิดดูกันนะครับทุกวันทุกครั้งเลยเกรงอกเกรงใจกันมากเลยนะฮะแล้วก็พิมพ์เข้ามาจะให้ขยายเวลาบ้างแหละจะให้เพิ่มวันออกอากาศบ้างแหละขอร้องนะฮะอย่านะครับผม <laughs> อย่านะครับเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอนะฮะนี่ดีไม่ดีจะขอเขาเหลือแค่อาทิตย์ละวันด้วย
อืม อือฮึ
อืมจะหมดเวลาละขอบ่นหน่อยก็แล้วกัน
ยัง ๆ วันนี้ต่อถึง ห้าสิบ
ไม่เอาพี่ไปดูเรื่องอื่นบ้างสิเรามีหลายเรื่องเลยที่ต้องตามอ่ะดูสิ
ไม่ได้ๆมีหลาย คุณดู สองจุดหน่อยสิ
หืม
เย็นนี้ไม่แน่ใจว่ากระทบหรือเปล่า
ตรงไหน
มี เอ่อ แถว ๆ เอ่อ แยกสุทธิสาร มีงานซ่อมผิวจราจรกระทบไหมครับ
ครับผม
ตอนนี้สะสมหรือเปล่า?
สุทธิสารเหรอฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ดูแล้วการจราจรโดยรวมก็มีชะลอตัวเหมือนกันนะแต่ว่า มันจะไปหนาแน่นทางฝั่งเข้าเมืองซะมากกว่า
อ๋อ
นะครับส่วนทางฝั่งของแถวเพชรบุรีนะครับแถวดินแดงฝั่งขาเข้าเนี่ยก็มีปริมาณรถหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงด้านของแถวศรีอยุธยาฝั่งที่มาจากจตุรทิศนะครับก็มีสะสมเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวสุทธิสารเองเนี่ยมีชะลอตัวช่วงบริเวณใต้ทางยกระดับอุตราภิมุขที่ตัดกับวิภา
อะฮะ
นะจุดนั้นนะครับแล้วก็โดยรวมก็ดูแล้วตลอดสายทางเขาก็ยังใช้การได้อยู่นะแล้วก็มีทางฝั่งอันนี้เลยสุทธิสารไปละไปเข้าในส่วนของลาดพร้าวหกสิบสี่นะครับที่จะมาตัดกับถนนลาดพร้าวนี่เขาชะลอตัวอยู่แล้วตัดถนนลาดพร้าวนะครับจุดนี้ก็มีท้ายแถวสะสมอยู่แต่ว่าโดยรวมสุทธิสารนี่ผมว่ายังใช้ได้นะ
ยังได้อยู่ใช่ไหม? อืม อือฮึ ยังได้อยู่
มีชะลอตัวเนี่ยจุดนี้จุดเดียวนะครับที่เห็นอยู่ในในหน้าจอทุกท่านขณะนี้นะครับ
อ่า เอเชียครับ ขาเข้าทางหลวงหมายเลข สามสอง
ครับผม
ตรงแถวๆกิโลเมตรที่สี่ มีซ่อมผิวนะครับ
ครับผมสายเอเชียใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมเอเชียนี่เป็นทวีปนะฮะ แต่ว่าที่พี่ลานบุญถามคือถนนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
น้องเขาขยันนะหูฟังทำ
อ่า อาจจะไม่ฮานะแต่ก็พอยิ้มยิ้มได้
ทำการบ้านทำข้อมูลมาแม่นเป๊ะ
ใช่ใช่อาจจะอาจจะไม่ฮามากถึงขนาดว่าท้องแข็งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอยิ้มยิ้มมาอมอมยิ้มกันได้
ยิ้มมุมปาก
อ่าเป็นฝั่งขาขาออกไหมครับที่อ่าขาออก
ครับ เอ้ย ขาเข้า
ขาเข้าเหรอขาเข้าไม่ติดนะสายเอเชียเนี่ยไม่ไม่ติดไม่ติดไม่ติดเนี่ยขาเข้าไม่ติดนะ
ครับ ไม่ติดเหรอ โอ้ งานเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าอ่ะ
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าขาเข้าไม่ค่อยมีปัญหามีปัญหาฝั่งขาออกเนี่ยแหละครับจุดเนี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับดูแล้วท้ายแถวก็ยังไม่ยาว
อืม เพราะตอนที่คุณผู้ฟังแจ้งมาเนี่ย
อืม
ท้ายแถวสะสม สี่กิโลเลยนะ
น่าจะนานแล้วหรือเปล่าครับตอนนี้เขาแจ้งมา
ตอนช่วงเที่ยงๆนี่เอง
โอ้โหพี่นี่มันสามชั่วโมงครึ่งแล้วนะพี่เขาน่าจะเลิกติดกันแล้ว
เอาก็ไม่แน่เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเขาทำงานช้าเร็วแค่ไหนอ่ะ
ไม่ติดไม่ติดสายเอเชียฝั่งขาเข้าดีขึ้นนะครับไม่ไม่มีปัญหาเท่าไหร่มีฝั่งขาออกชะลอตัวเล็กน้อย
เฮ้ย ลัด ไปดูราชพฤกษ์หน่อยไหมคุณกาหลงอยู่ที่นั่น
สวัสดีครับคุณกาหลงครับ
สวัสดีครับ คุณเสมาสุดหล่อและคุณลานบุญครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ลานบุญ
พี่
ครับ
ก็สุดหล่อครับผม
ขอบคุณครับ พี่กาหลงก็หล่อด้วยครับ
ครับ
หล่อกันสามคนเลย
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับผมพอดีเอ่อ ผมผ่านมาตรงหน้าโรงเรียนเอ่อนนทรีวิทยามีการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับผม
อ่า
ครับ
เป็นงานอะไรอ่ะพี่
เออเป็นงานยกเอ่อไอ้คล้ายๆเหล็กครับเหล็กที่เขาจะเอาแบบเอ่อเอาไปทำอะไรที่เกาะกลางผมก็ไม่แน่ใจครับผมเป็น
ครับ
อืม
หกล้อใหญ่ครับ
อืม
หกล้อใหญ่ มีการกั้นการจราจรไหมยังไงไหมพี่
ใช่
อยู่เลนไหนบ้างอะพี่
ก็เขาอยู่เลนขวาสุดทางด่วนขวาสุดครับผม
โอ้มันนี่มันชะลอตัวตั้งแต่ช่วงต่างระดับบางรักน้อยเลยนะพี่กาหลง
ด่วน
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับก็แล้วก็มันจังหวะโรงเรียนนนทรีวิทยาเลิกด้วย
โอ้
โอ้โห
ครับผม
อืม อืมอืมอืม
เพราะ เพราะติดอยู่ช่วงนั้นแหละครับเลยมาสามสี่ห้าที่จะออกไปทาง แจ้งวัฒนะปากเจ็ดก็ไม่ติดครับ
อ๋อแต่ว่าจุดนี้ก็
อืมฮึ อืมฮึ
จะติดช่วงนั้นครับผม
ชะลอตัวเนี่ยอืมครับผม
ตรง ตรงที่ทำงานนี่เหลือกี่เลนไปได้อะพี่กาหลง
เหลืออยู่เหลืออยู่สองเลนครับ
ซ้ายกับกลาง
ใช่ครับผม
อืม
อ๋อ
ขวาคือขวาเนี่ย
อืม
คือขวานี่คือเขาตั้งกลวยไว้คือ
ครับ
น่าจะอีกอีกนานนะครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเลยครับผม
อืม ครับ
อืมแต่ว่าท้ายแถวอยู่แถวแถวช่วงต่างระดับบางรักน้อยเลยอ่ะค่อนข้างยาวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้เก็บกลวยครับเพราะว่ารถเริ่มสะสมแล้วครับผม
อืม ใช่แต่ฝั่งกลับกันไม่ติดใช่ไหมพี่กาหลง
ฟังกลับกันเลยครับผมฟังกลับกันคล่องตัวครับ
ใช่ ครับแถวนั้นมีฝนยังครับ
มีแดดครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่กาหลงครับ
ครับสวัสดีครับคุณลานบุญคร
ครับ สัวัสดี
บคุณเสมา
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณต่อเจ้าต่อร้อยครับผม
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณคุณ
ครับแจ้งให้เป็นข้อมูลนะครับผม
ได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณการหลงนะครับ ก็จุดที่คุณการหลงแจ้งมาก็ส่งผลกระทบเรื่องการจราจรแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าชะลอตัว
อืม
แล้วก็มีท้ายแถวสะสมอยู่บริเวณช่วงแถวต่างระดับบางรักน้อยจุดนี้นะครับ ที่ตัดกับถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ
ยาวเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย
ส่วนฝั่งกลับกันไม่มีปัญหาการจราจรนะครับ ยาวเท่าไหร่เนี่ยก็ประมาณ สามกิโล สามจุดสองหก
อ๋อ
กิโลเมตร
โอ้โห
อ่าจุดที่คุณการหลงแจ้งเข้ามาเมื่อสักครู่ ส่วนกาญจนาภิเษกนะครับ ดูแล้วก็ติดขัดเหมือนกันนะ มุ่งหน้ามาทางด้านของต่างระดับบางใหญ่เนี่ยมาจากบางบัวทองเนี่ยนะครับจุดเนี้ยท้ายแถวค่อนข้างยาวเลยนะเนี่ยมุ่งหน้ามาต่างระดับบางใหญ่นะครับจุดนี้ยังเคลื่อนตัวได้ช้าก็หลีกเลี่ยง
โอ้ อือฮึ
กาญจนาฝั่งขาเข้าไปใช้ราชพฤกษ์ขาเข้าจะดีกว่านะครับเพราะว่าจุดนี้เนี่ยท้ายแถวค่อนข้างยาวหลังจากผ่านพ้นต่างระดับบางใหญ่เข้ามา ถึงจะเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นนะครับเข้ามาทางด้านของต่างระดับบางคูเวียง ไปทางด้านของต่างระดับชิมพลีที่ตัดกับเส้นบรมก็ยังเคลื่อนตัวได้ทั้งในช่องทางหลัก และในช่องทางคู่ขนานครับผม ทิ้งท้ายนะครับ สวัสดีคุณแสนชัย สวัสดีคุณปิยชัยด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ บางทีข้อความมันรันเร็วผมอาจจะอ่านได้ไม่ครบไม่หมดนะฮะทุกท่านยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วฮะสวัสดีคุณอเล็กด้วยนะครับ พอแล้วครับไม่ต้องทักมาแล้วฮะเดี๋ยวเก็บไว้ทักกันวันอื่นบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ได้ไปนะฮะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับพี่ลานบูลขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเดี๋ยวครบรอบหนึ่งปีเมื่อไหร่จะมาแจกของรางวัล แล้วก็มีกิจกรรมสนุกๆให้ร่วมเล่นกันนะครับช่วงนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ลาไปอย่างนั้นนะอีกยี่สิบนาทีเจอกันฮะ
ไปแล้ว
<laughs>
HEY TRAFFIC
ติดไม่ติดก็ทักมา